ทำไมมันรู้สึกเหมือนกับเสียดเสียดหัวใจมากขึ้นเรื่อยๆ ได้ยินการร้องลิเกเมื่อกี้ออกมาไหม นี่คือปรางอ่ะ ใครจะทำได้แบบปรางอ่ะ ไม่มีนะ สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MasherMaster กันเหมือนเดิมเลยนะครับ พบกับเมลนะครับ แล้วก็มาทำการ recap เพลงกัน เพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงที่เมลชอบมากๆนะครับ original เป็นของพี่ลุลา ชื่อเพลงว่าเรื่องที่ขอนั่นเอง เพลงนี้เนี่ยถูกมา cover ใหม่โดยศิลปินคนหนึ่งที่มีความสามารถสูงมากๆ ไม่เคยเจอใครที่ความสามารถเยอะแยะหลากหลายฟังก์ชันขนาดคนคนนี้มาก่อน และที่สำคัญเขาเคยเป็นหนึ่งในแชมป์ The Masked Singer ด้วยนั่นก็คือปราง ปรางทิพย์นั่นเอง ถ้าใครติดตามปราง ปรางทิพย์ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ที่ปรางมาประกวด The Voice แล้วเกิด phenomenal ด้วยเพลง Music Lover นะ นี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะคนนี้เนี่ย หลาย ๆ เพลงที่เขาแบบ cover คือแบบ โอ้โห ชอบชอบเป็นการส่วนตัวแล้ว character ของปราง ปรางทิพย์เนี่ยเป็น character ที่ไม่มีใครเลียนแบบ ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครทำซ้ำแล้วจะดีกว่าปรางได้ อธิบายตัวตนของปรางได้ละเอียดมาก ชอบทุกอย่างที่เป็นปราง ชอบการแต่งหน้าทรงผม การแต่งตัวหรือแม้กระทั่งรอยสักของปรางมันทำให้ดูมีเรื่องราวที่เล่าได้แบบไม่รู้จบอะคลิปนี้นะครับ Original Clip นะครับเป็นของ Leo Thailand เป็นการ cover ของทางฝั่ง Leo เขาเนาะแล้วก็ใครที่อยากเข้าไปดูคลิปนี้เต็มๆก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง Leo Thailand นะครับ เพลงนี้เนี่ยมียอดวิวไปแล้วประมาณ 1 ล้านวิว แต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยยังไปได้ไกลกว่านี้อีก เพราะว่าปรางทำไว้ได้ดีจริงๆ ถ้างั้นมาลองฟังกันดูว่าปราง ปรางทิพย์เนี่ยจะ cover เพลงเรื่องที่ขอไว้ในรูปแบบไหน แล้วแน่นอนว่าถ้าเป็นปรางแล้วเนี่ยต้องไม่ธรรมดา แค่ขึ้นมาก็ดนตรีไทยแล้วจ้า เสียงขิมกับเสียงฉิ่ง ก่อนที่จะร้องอ่ะมันทำดนตรีอ่ะทำให้เราเซตไปถึงแบบว่าเป็นความเป็นสาวเหนือความเป็นเมืองเหนืออะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วการแต่งตัวของปรางอ่ะ ว้าวอยู่นะ ไม่ค่อยเจอใครแต่งตัวแบบนี้อ่ะมาลองดูกันว่าปรางจะร้องประโยคแรกออกมาแล้วเราจะรู้สึกแบบไหนกันบ้าง
ขอบคุณที่เธออยู่ ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าในวันนั้น ฉันขอเธอไว้หรือ เปล่า
โอ้ยหวานแบบ หวานแบบบาดแบบลึกแบบโอ้ ปรางจะทำแบบนี้ตั้งแต่ต้นเพลงไม่ได้เพราะไม่รู้เลยว่าอันต่อไปอ่ะมันจะลบความหวานตอนแรกออกได้ไหมอ่ะ โอ้ ปราง
ขอบคุณ ที่เธอจูบ ขอบคุณ ที่เธอกอด ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ไม่รู้ว่าอ้อมกอดมีเพราะฉันขอหรือเปล่า
ได้ยินเสียงเมื่อกี้ทั้งหมดไหม นั่นคือเสียงที่ออกมาจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งแล้วเล่าเรื่องราวได้มหาศาล บอกได้เลยว่าวิธีการร้องของปรางอ่ะทำให้จินตนาการของแต่ละคนอ่ะไปในทิศทางเดียวกันเลยนะ ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์แบบไหนอ่ะแต่จินตนาการของคุณอ่ะจะไปในทางเดียวกันเลย นั่นคือการเล่าเรื่องความอกหักความช้ำใจจากผู้หญิงแบบหวานๆแบบสไตล์แบบล้านนาคนหนึ่งอ่ะเราชอบอะไรแบบนี้นะ ปรางเล่าเรื่องได้ดี
ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา
ลูกคอดีมาก
จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ จนวัน นี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
โอ้ยรายละเอียดของปรางอ่ะปรางดูไม่พยายามวิธีการปล่อยลมนี่คือปล่อยได้แบบเป็นก้อนเป็นลมเดียวกันที่ smooth เป็นอะไรที่แบบสวยงามทุกอย่างก็คือแบบถ้าหลับตาฟังนี่คืออยู่ในทุ่งดอกไม้บานๆแต่ก็คือแบบทุ่งดอกไม้ที่แบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นเพลงอกหักที่เล่ากลางทุ่งดอกไม้อ่ะชอบบรรยากาศแบบนี้จังถ้าเกิดได้นั่งดู ปรางร้องสดใกล้ๆสักครั้งนะเราว่าแบบประสบการณ์ชีวิตของเราต้อง level up ไปได้อีกแน่เลยคราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าท่อน B เนี่ยปรางจะเล่าเรื่องแบบไหนแต่ที่แน่ๆเลยคือเมื่อกี้เขามี hint ไว้ให้เราแล้วตั้งแต่ตอนต้นว่าเขาจะมีความเป็นไทยความเป็นล้านนาอยู่ในนั้นแต่ไม่แน่ใจว่าจะใส่ไปจนทั้งเพลงหรือเปล่าเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย original ที่พี่ลุลาร้องไว้ก็มีความแบบว่าเป็นป๊อปเป็นบอสโนวานิดๆอยู่ด้วยวิธีการร้องคราวนี้เรามาดูกันว่าปรางจะเล่าเรื่องกันแบบไหนนะครับ ชอบการที่เอาวู้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ที่วูบขึ้นมาเมื่อกี้นะคือตกใจว่าไม่คิดว่าจะมีเสียงเอื้อน นี่คือการบอกใบ้อะไรเราอยู่หรือเปล่า เสียงเอื้อนเมื่อกี้ก็คือกร้าวใจมากนะ เอาจริงๆ มานวลๆแต่เนียนๆ แล้วก็แบบ <tsk> ดี
คิดถึงเมื่อวันเก่า
โอ้
คิดถึงเมื่อวันก่อน คิดถึงใครคนนั้น คนที่เคยดึงฉันเข้ามาไว้ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้
ทำไมมันรู้สึกเหมือนกับเสียดหัวใจมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกี้อะเราโดนผู้หญิงหวานๆคนหนึ่งอะกดดันเราด้วยความรู้สึกที่เขาพยายามสื่อสารด้วยการเสียดเข้าไปในหัวใจอะอารมณ์แบบว่าภาษาดอกไม้หวานๆแต่แบบบาดลึก รู้เรื่อง <laughs> ไปต่อ
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ จนวัน นี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
ได้ยินไหม ได้ยินการร้องลิเกเมื่อกี้ออกมาไหม นี่คือปรางอ่ะ ใครจะทำได้แบบปรางอ่ะ ไม่มีนะ ใครเอาลิเกมา blending กับเพลงแบบเนี้ย แล้วใส่ดนตรีเหนือด้วย คือจะบอกว่าลิเกเป็นอะไรที่เป็นภาคกลาง ดนตรีคือเป็นภาคเหนือ ตัวปรางก็คือเล่าเรื่องแบบสไตล์ปรางก็คือเราไม่แน่ใจว่าสไตล์ปรางเรียกว่าอะไร แต่เราจะเรียกว่าปรางอะสไตล์ปรางดนตรีเป็นเหนือเอามีลูกเอื้อนแบบลิเก combination นี้ไม่น่าจะไปด้วยกันได้แต่ลงตัวดีมากแล้วลูกเอื้อนเมื่อกี้ก็คือช็อกโลกไปเลยอะสติหลุดไปเลยอะมาดูกันว่าช่วงสุดท้ายปรางจะเอาความเป็นไทยเดิม ความเป็นแบบลิเก ความเป็นเมืองสาวเหนือ ความเป็นตัวตนของตัวเองมาผสมกันได้แบบไหน ไป โคตรชอบ
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้
โอ้
ฉันคงไม่อาจรั้งเธอถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าสุดท้ายไหมเป็นการสุดท้ายที่แบบ ท้าย อย่างเงี้ย ปรางโอ้ยดี
ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมีก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้ เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอจนวันนี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
โคตรสวย ชอบตอนจบเมื่อกี้มากเป็นการแบบขมวดปมได้แบบเท่มากคือแบบแสดงจุดยืนของตัวเองได้ชัดเจนในวรรคสุดท้ายอะปรางทำได้ดีมากชอบความหลากหลายของปรางอะปรางโอ้ยผู้หญิงคนนี้เขาเก่งอะไรขนาดนี้ทำได้ดีมากลองฟังเพลงนี้อีกทีแล้วเราจะรู้สึกจำภาพรวมของปรางเนี่ยทับไปแล้วอะโอ้ไปต่อไม่ถูกอะคือแบบโอ้ชอบปรางในแบบนี้ปรางทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเราอยากฟังอีกอยากฟังอีกเยอะๆแล้วเพลงที่ปรางทำออกมานะครับเรารู้สึกว่ามีคุณค่าทุกเพลงเพราะเรารู้ถึงความตั้งใจของเขาอะคนที่เอาประสบการณ์ทั้งชีวิตของตัวเองอะมาใส่ในเพลงเพลงหนึ่งอะเขาต้องแบบลึกซึ้งกับเรื่องนี้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นอะอย่ามองข้ามความสามารถของคนที่เก่งขนาดนี้ไปนะครับเพราะว่าเรารู้แหละว่าหลายๆคนอะอาจจะแบบเข้าไม่ถึงแต่ที่จริงถ้าลองเปิดใจเราจะเข้าใจมันมากขึ้นแค่แบบเราได้ฟังอะแล้วไม่หลงรักมันหรอหลงรักไปแล้วนะ รู้สึกดีไปแล้วนะปราง ปรางทิพย์คนนี้ฆ่าไม่ตายสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้เมล recap คลิปไหนนะครับก็ทิ้งลิงก์ไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อยากรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางนะครับที่เป็น MasherMaster ทั้งหมดเลยจะเป็น YouTube ก็ MasherMaster Instagram ก็ MasherMaster TikTok ก็ MasherMaster นะครับถ้ายังไงก็ไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ